สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AutoNexus Reviews ช่องที่เพื่อนๆจะได้พบกับรีวิวรถยนต์ใหม่ๆและข้อมูลน่าสนใจเกี่ยวกับยานยนต์จากทั่วโลกวันนี้ เราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักและสัมผัสกับรถ เอส ยู วี ระดับพรีเมียมที่หลายคนรอคอยอย่าง Ford Everest รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่ถือว่าเป็นการเปลี่ยนโฉมครั้งสำคัญของตระกูล Everest ทั้งดีไซน์ที่ปรับใหม่หมดจดสมรรถนะที่อัปเกรดเต็มพิกัดและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยจนต้องร้องว้าวบอกเลยว่ารถคันนี้ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งความแข็งแกร่งความหรูหรา และการใช้งานที่หลากหลายของคนยุคใหม่ ก่อนอื่นมาดูการออกแบบภายนอกกันก่อน Ford Everest สองพันยี่สิบหก โดดเด่นด้วยเส้นสายที่ทันสมัยและโฉบเฉี่ยวกว่าเดิมกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ออกแบบใหม่ ให้มีความดุดันหรูหราใช้โครเมียมคุณภาพสูงเพิ่มความแกร่งและความพรีเมียมในคราวเดียวกันโคมไฟหน้าเลดแบบใหม่ทรงคม พร้อม Daytime Running Light ลาย Signature ที่ช่วยให้รถดูโดดเด่นบนถนนทุกเส้นทางกันชนหน้า ออกแบบให้มีมิติที่สปอร์ตมากขึ้นเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ไม่ว่าจะในเมืองหรือออกทริปต่างจังหวัดเส้นสายด้านข้างของตัวรถถูกปรับให้ลู่ลมยิ่งขึ้นตามหลักอากาศพลศาสตร์ ส่งผลให้การขับขี่นุ่มนวลและประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่าเดิมบนซุ้มล้อ จะเห็นล้ออลลอยลายใหม่ขนาดใหญ่แบบหลายก้านโครเมียมเงางามให้ลุคหรูหราพร้อมยางโปรไฟล์ต่ำที่เน้นความสปอร์ตและเกาะถนนได้ดี ส่วนด้านท้ายก็ไม่แพ้กันด้วยไฟท้ายเลดทรงใหม่เชื่อมด้วยแถบโครเมียมขนาดใหญ่ที่ทำให้รถดูเต็มและกว้างขึ้นพร้อมกันชนหลังที่ดูแข็งแรง แต่ยังคงสไตล์พรีเมียมให้รู้สึกถึงความหรูหราที่แตกต่างจาก เอส ยู วี ทั่วไป เมื่อเข้ามาด้านในห้องโดยสารของ Ford Everest สองพันยี่สิบหก เพื่อนๆจะรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องนั่งเล่นระดับหรูด้วยวัสดุภายในที่เลือกใช้เกรดพรีเมียมทั้งหนังแท้ และพลาสติกนุ่มพิเศษตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมและลายไม้หรือเมทัลลิกแล้ว แต่รุ่นเพิ่มความอบอุ่นและหรูหราในเวลาเดียวกันแผงคอนโซลกลางดีไซน์ใหม่เรียบง่าย แต่ดูแพงมาพร้อมจอสัมผัสขนาดใหญ่ระบบ Infotainment ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางและการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเต็มรูปแบบพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแท้ พร้อมปุ่มควบคุมฟังก์ชันครบครัน ใช้งานง่ายโดยไม่ต้องละสายตาจากถนนเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่ให้ข้อมูลครบถ้วนและสามารถปรับแต่งได้ตามใจผู้ขับเบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์รองรับการนั่งทางไกลได้อย่างดีเยี่ยมเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบอุ่นและระบายอากาศ ส่วนเบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวางพร้อมระบบปรับเอนได้และที่วางแขนเพื่อความสบายสูงสุดระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซนให้ความเย็นสบายทั่วห้องโดยสารพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารแถวหลังไฟ Ambient Light ปรับสีได้หลายเฉดช่วยสร้างบรรยากาศหรูหราทุกครั้งที่ขับกลางคืน และพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายก็กว้างขวางพอสำหรับการเดินทางไกลของทั้งครอบครัว สมรรถนะของ Ford Everest สองพันยี่สิบหก ก็จัดเต็มไม่แพ้กันใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ล่าสุดที่ให้แรงม้าและแรงบิดสูงขึ้น แต่ยังคงประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นระบบเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดได้รับการปรับจูนใหม่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองได้ดียิ่งขึ้นระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะ ช่วยให้ขับขี่ได้ทุกสภาพถนนตั้งแต่ในเมืองทางฝุ่น หรือแม้กระทั่งทางวิบากพร้อมโหมดการขับขี่ที่เลือกได้ตามความต้องการไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ตโหมดออฟโรดหรือโหมดประหยัดน้ำมัน ช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้รองรับแรงกระแทกได้ดีกว่าเดิมขับนุ่มแต่ยังเกาะถนนแน่นระบบเบรกและระบบความปลอดภัยจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบควบคุมการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันระบบช่วยลงเขากล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบตรวจจับวัตถุรอบคันที่ช่วยให้การจอดและขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังมีระบบช่วยขับขั้นสูงเช่น Adaptive Cruise Control ที่ช่วยควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และระบบ Lane Keeping Assist ที่ช่วยให้รถอยู่ในเลนอย่างปลอดภัยลดความเหนื่อยล้าของผู้ขับในระยะทางไกล สำหรับราคา Ford Everest สองพันยี่สิบหก แม้ จะยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท ไปจนถึงรุ่นท็อปที่มีออปชั่นครบครันในราคาประมาณ สอง ล้านบาท ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณได้รับไม่ว่าจะเป็นดีไซน์สุดหรูเทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะที่แข็งแกร่งและความปลอดภัยที่จัดเต็มถือว่าคุ้มค่า และเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับคนที่กำลังมองหา เอส ยู วี ที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน เพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมครับว่า Ford Everest สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่ เอส ยู วี ธรรมดาธรรมดา แต่เป็นรถที่รวมทุกสิ่งที่คนรักรถต้องการไว้ในคันเดียวทั้งความหรูหราความแข็งแกร่งเทคโนโลยี และสมรรถนะที่พร้อมพาคุณไปได้ทุกที่ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลเป็นรถที่เหมาะสำหรับทั้งครอบครัวและคนที่ชอบลุยทริปผจญภัย ก่อนจบคลิปนี้ผมต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆที่อยู่กับผมจนถึงตอนนี้นะครับ การที่เพื่อนๆดูจนจบนี่ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดสำหรับช่อง AutoNexus Reviews ของเราเลยถ้าเพื่อนๆชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วที่สำคัญที่สุดถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารและรีวิวรถใหม่สุด Exclusive ก็กดติดตามช่อง AutoNexus Reviews ของเราไว้เลยครับ กดติดตามนี่ฟรีนะครับ ไม่เสียตังค์แต่จะได้ดูรถสวยๆ และข้อมูลอัปเดตก่อนใครด้วย หรือถ้าอยากให้ผมรีวิวรุ่นไหนก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกได้เลยผมจะรีบจัดให้แน่นอนกดติดตามไว้สิครับ จะได้ไม่ต้องตามหาให้เหนื่อยคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ